4 ตัวละครอนิเมะที่น่าจับตามองในไคจูหมายเลข 8 ซีซั่น 2 ที่มาพร้อมกับความเดือดในระดับทวีคูณ และสร้างเสียงตอบรับในทางที่ดีของแฟนอนิเมะในจำนวนมาก คนแรกก็คงหนีไม่พ้นนารุมิเกนที่โผล่มาในซีซั่นแรกแค่แวบเดียว แถมยังได้ฉายาว่าโคตรเทพโคตรอันตราย นารุมิเกนหัวหน้ากองกำลังป้องกันในหน่วยที่ 1 ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นหน่วยแข็งแกร่งมากที่สุด เขาคือมือปราบไคจูอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ผู้ใช้อาวุธ RT 0001 และ GS 3305 ที่สร้างจากเรติน่าของไคจูหมายเลขหนึ่งแถมยังมีดวงตาสีแดงและมีเสน่ห์สะดุดตา เป็นสัญลักษณ์ของพลังวิเศษในเฉพาะตัว และยังมีอีก 3 คนที่เราน่าจับตามอง อย่างฮิบิโนะคาฟกาคนนี้นั้นบอกได้เลยว่ามีความสามารถที่รอบด้าน จากพลังความแข็งแกร่งสูง แต่หลังจากที่โดนไคจูเข้าสิงร่างทำให้เขามีระดับความแข็งแกร่งขึ้นมาสูงถึง 9.8%ต่อมาชิโนมิยะคิโครุเป็นตัวละครหญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความมุ่งมั่นและยังมีความสามารถในการใช้ขวานขนาดใหญ่นั้นเป็นอาวุธ เป็นผู้ครอบครองอาวุธที่ทำจากชิ้นส่วนของไคจูในหมายเลข 2 เรียกว่าภาคนี้น่าจะดุเดือดเลือดพล่านเพิ่มขึ้นจากในภาคแรกนั้นไม่น้อย แฟนๆรอติดตามในไคจูหมายเลข 8 ในซีซั่น 2 ในเดือนกรกฎาคมนี้ได้เลย